สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้พามาชมรถอัปเดตรถที่เต็นท์วินัยกันนะครับผมว่าตอนนี้มีรถรุ่นไหนมีรถตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปชมทีละคันนะครับผม คันแรกนะครับ Isuzu เอ็น เค อาร์ นะครับโฉมตาเพชรร้อยแรงเทอร์โบ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับคันนี้จะได้กระบะยาว สามเมตรห้าสิบ นะครับลูกค้าคันนี้ปีเอ่อปี ห้าสิบ นะครับผมคันต่อมานะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ คันนี้ข้างหลังจะเป็นกระบะเหล็ก พร้อมท้ายลิฟต์นะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่า ราคาย่อมเยานะครับผมแถมได้ท้ายลิฟต์คุ้มๆด้วยนะฮะคันต่อมานะฮะปี หกสิบเอ็ด กระบะยาว สามเมตรห้าสิบ พร้อมคอกเสมอหัวเก๋งนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าอยากได้แบบเข้าห้างได้ลอดใต้สะพานได้ง่ายๆคันนี้เหมาะครับคอกเสมอหัวเก๋งนะครับ ต่อมา Isuzu ปี หกสิบเอ็ด เช่นกันครับแต่คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมกระบะยาว สามเมตรห้าสิบ กระบะเหล็กเมื่อยใหม่ใหม่มือหนึ่งนะครับ คันต่อมานะครับเป็น เอ็น แอล อาร์ เหมือนเคยครับคันนี้ปีเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นตู้แห้งท้ายลิฟต์ใครที่หาตู้แห้งพร้อมท้ายลิฟต์อยู่นะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะครับ แล้วก็สเปคนี่กำลังพอดีเลยนะครับผมยาวสามเมตรยี่สิบนะฮะ คันต่อมา Isuzu เอ็น แอล อาร์ เหมือนเคยครับแต่ว่าคันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีค่อนข้างใหม่นะครับกระจกไฟฟ้า Central Lock Airbag มาพร้อมกับตู้แห้งยาวสามเมตร ยี่สิบนะครับสูงสองเมตรสิบ ใครหาตู้แบบไซส์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็คันนี้เหมาะนะครับ ต่อมาก็ เอ็น แอล อาร์ ตู้แห้งคันนี้ตู้แห้งจะปูพื้นด้วยสแตนเลส คันนี้บอกเลยว่า สวยมากๆตู้สวยมากๆนะครับลองมาเยี่ยมชมได้ ต่อมานะครับ Isuzu ตาเพชร เอ็น เค อาร์ ร้อยแรงเทอร์โบนะครับเป็นรถห้างแท้ที่ร้านเราจะขายแต่รถห้างแท้ทุกๆคันนะครับแหนบหน้าแหนบหลังแล้วก็เพลาลอยของรถห้างเลยนะครับผมก็มาพร้อมกับตู้แห้งนะครับ เปิดได้รอบด้านนะครับผมก็คือตู้สิบบาทนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพามาชมแถวหลังกันนะฮะ คันนี้ เอ็น แอล อาร์ ตู้เย็นแต่ว่าขายไปแล้วนะครับผมก็มาถึงก็มีออเดอร์ลูกค้าก็จัดไปเลยนะฮะ คันนี้ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เพิ่งเข้าใหม่เพิ่งล้างเสร็จเลยนะครับ ก็ปีหกสามปีก็ค่อนข้างใหม่ช่วงนี้ร้านเรามีแต่รถปีใหม่ๆนะครับผมก็มีให้เลือกเยอะเลยใครสำหรับต้องการรถปีใหม่ๆไม่หลักหมื่นมีหมดเลยครับผม มาพร้อมกับกระบะยาวสามเมตรห้าสิบนะครับคุณลูกค้าคันนี้ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับปีหกหนึ่ง คันนี้ พิเศษหน่อยนะครับ หลังคาสองแถวนะครับ หลังคามีเนียมกระบะสองแถว อันนี้ลูกค้าสั่งทำ custom ไว้นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่มาออชอบแบบขนคนงานนะครับ อยากได้หลังคาสองแถวใหม่มือหนึ่งก็คันนี้ตอบโจทย์ครับ ปี หกหนึ่ง นะฮะ คันนี้เอ่อ เอ็น แอล อาร์ นะครับ ปี หกสาม อ่าใช่ ปี หกสาม ตู้แห้งเหมือนกัน ยาว สาม เมตร เอ่อ ยี่สิบ หรือ สาม เมตร สามสิบ ประมาณนี้นะครับ สูง สอง เมตรนะครับ ตู้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็สวยสำหรับใครที่ต้องการเอ่อบรรจุได้เยอะๆนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะนะฮะ อ่าฮีโน่เราก็มีนะครับ ดูโทนะครับผม Innovator สามร้อย นะครับผมตัว เอ็กซ์ แซด ยู หกร้อย อาร์ นะครับผม คันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า สี่พัน ซีซี นะครับ ปี ห้าแปด นะครับ ลูกตอนนี้เดิมๆทีจะเป็นกระบะคาโก้เสริมคอก ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นตู้แห้งหรือกระบะยาวสามเมตรห้าสิบนะครับ ก็ทักมาคุยสอบถามได้นะครับ เราปรับเปลี่ยนให้ได้ทุกๆคันนะครับผม มีคันเดียวครับฮีโน่ผมบอกเลยว่าสภาพสุดยอดมากคันนี้ ถูกกว่า อีซูซุด้วยนะฮะ คันต่อมา อีซูซุ หนึ่งร้อยสามสิบ เหมือนเคย เอ็น แอล อาร์ นะฮะ คันนี้ปี หกสาม ปีใหม่ค่อนข้างเยอะครับลูกค้าก็ใครที่ชอบปีใหม่ก็มาเลือกมาชมได้ คันนี้เอ่อกระบะยาวสามเมตรห้าสิบคอกเสมอหมวกนะครับผมโครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมดมือหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่ากระบะมือหนึ่งนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับ สบายใจได้เลย คันต่อมาเอ่อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี หกหนึ่ง นะครับ ปี หกหนึ่ง คันนี้กระบะยาวสามเมตรสามสิบ ทำสีฟ้าหล่อๆ ใสๆ อย่างนี้นะฮะ รถทุกคันนะครับ เราจะลงกระทะผ่าให้ทุกคันนะครับ ลูกค้าลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ว่าได้กระทะผ่าทุกๆคนแน่นอนนะครับแต่งกระจังโครเมียมให้เรียบร้อยนะครับ ก็มีคงมีข้อปูพื้นเหล็กอะไรเรียบร้อย คันต่อมา หนึ่งร้อยสามสิบ เหมือนกันครับ ยาวสามเมตรห้าสิบ แต่งกระจังโครเมียมให้ คันนี้ปี ห้าเก้า ครับนะครับคุณลูกค้ารถทุกๆคันของร้านเรานะครับ เราปรับปรุงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทุกๆคัน เริ่มนับเริ่มนับหนึ่งจากลูกค้าทุกๆคนนะครับ เพราะว่าเราเช็คทุกๆอย่างไม่ว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวนะครับ เช็คช่วงล่างระบบเบรกนะครับ แล้วก็เอ่อถอดล้อออกมาดูผ้าบงผ้าเบรกอาจจะระบบอาจจะบีคือทำให้ทุกๆอย่างในสิ่งที่ลูกค้ามองไม่เห็นเราก็ทำให้นะครับ ระบบฟงระบบไฟเราจัดการให้หมด ฉะนั้นลูกค้าเอาไปก็สบายใจได้เลยว่า รถจากลูกค้านับหนึ่งจากลูกค้าได้เลยนะครับ แถมร้านเรายังจะเรายังมีรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้กับลูกค้า มีรับประกันรถชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำรถจมน้ำให้ด้วยครับ เพราะว่าร้านเราก็ต้องให้ลูกค้าได้รถที่ คุณภาพจริงๆครับจากเต็นท์เราออกไปนะครับผมก็ฝากร้านวินัยออโต้คาร์รถบรรทุกสี่ล้อไม่ติดเวลาด้วยนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่นิมิตใหม่สามสิบแปดติดถนนใหญ่กันเลยนะครับร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะครับผมก็ฝากไปด้วยครับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะแวะเวียนมาชมนะครับมาชมได้เลยนะครับมาชมความงามของรถทุกๆคันได้เลยนะครับผมวันนี้บอสต้องขอรถขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าที่รับชมจนจบด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ